ตอนนี้ผม กำลังสิไปนา พ่อใหญ่เสริม ซึ่งพ่อใหญ่เสริมผู้เล่าประเมินหมู่บ้านนี่แหละครับ เพิ่นพอดีเพิ่นนัดกับทีมงานมาจับเป็ด นะครับ เราเลี้ยงเป็ดขายนำ เราเลี้ยงเป็ด เราก็ปลูกข้าวโพดนำนะครับ
เนี่ยหาโรงพยาบาล
นี่แหละเด้อครับเด้อ นี่คือข้าวโพดเราที่เราปลูก อันนี้เป็นข้าวโพดหยังพ่อใหญ่เสริม
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อาหารสัตว์ครับ
อ๋อ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อาหารสัตว์ แล้วปลูกหลายปานใดพ่อใหญ่
ประมาณ 5 ไร่กว่าๆ นี่ครับ
ประมาณ 5 ไร่กว่าๆ โอ้ แสดงว่าใส่น้ำมื้อหนึ่งบ่น้อยนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งรถทั้งหน้าเป็นรถมาจับเป็ดเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งคอกเป็ด ที่เราเลี้ยง เลี้ยงหยังครับ หัวอาหารบ่หรือเลี้ยงธรรมชาติ
หัวอาหาร
อ๋อ ใส่หัวอาหาร เลี้ยงหัวอาหาร เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่าคอกเป็ดเรา
เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไง
เบิ่งไปพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พื้นที่เลี้ยงเป็ดพ่อใหญ่เสริม ขนาดความกว้างความยาวอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อใหญ่เสริม
ความกว้างอยู่ประมาณ 7 เมตร ความกว้าง ความยาวนี่ประมาณ 15 เมตร
ประมาณนั้นนะครับ
15 16 เมตรนี่แหละ
นี่ฝุ่นพื้นนี่เป็นขี้แกบนะครับ เราขี้แกบมาใส่นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นไผรุ่นมันนะครับ รุ่นละเท่านี้โล เท่านี้โล บางทีจะเป็นใส่ นี่ครับ ข้าวโพดเรา โอ้ งามเติบเลยครับนี่ ถ้ามันยืนกระท่วมหัวพุ่นแล้วครับ ยืนมือพุ่นที่ ยังบ่ฮอด ยังบ่ถึงอีก โอ้ เบิ่งที่ละครับ ข้าวโพดนี่ต้นหนึ่งมันสิมีอยู่ฝักหนึ่งเนี่ยครับ เห็นบ่มีพอสองสามฝักเด้ นี่พี่น้องลองไล่เบิ่งคิดเบิ่งดีเนี่ยครับ นี่ ต้นละฝักละฝักละฝัก ก็ว่ากันไปที่จักต้น นี่ครับ โรงเรือนเราคอกเป็ด เปิดไปหลายเติบได้นี่เนาะ คิดว่าประมาณ 3-4 หมื่นบ่อยู่แล้ว นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา นี่เราใส่ระบบท่อ PVC ระบบสูบน้ำ น้ำได อ๋อ ไฟฟ้ามีนะครับ ใส่ระบบน้ำได ไฟฟ้ามีหดเลย ปล่อย โอ้ หาอะไร หดตลอดเลยเนาะ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาพ่อใหญ่เสริม พ่อใหญ่บ้าน บ้านหินอม นะ ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย อาชีพเสริมเนาะ คันสิลำพังบ่เฮ็ดหยังมันก็บ่มีเสริมคือว่านี่แหละ นี่ เป็ดรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะได้นะ ประมาณ 2 โล 2 โลกว่า คิดว่านะ ประมาณ 2 โลกว่าน่าจะได้ ตัวละ2 โลกว่าน่าจะได้นะครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าเลี้ยงมาดน น่าจะได้นะ ประมาณ 5-6 เดือน คิดว่า
รถแก๊ป
โอ้ บ่น้อยนี่เนาะ
รถแก๊ป รถแก๊ป
นี่คือรถมาจับเป็ด
เดี๋ยวมันเป็นอีซูซุนะ อีซูซุมาด้าไฟเตอร์ก็ได้
ทีมงานมาจับเป็ด อันนี้เฮาลงจับเองเลยบ่ช่าง
ตัวนี้เพิ่นอันนั้นตัวมีวัน
ฮะ
น้องนุ่งนี่นะไปเอาลูกนำเพิ่น
อ๋อ
เอาลูกนำมัน เอาลูกมันนำเพิ่นมาเลี้ยง
อ๋อ
อันนี้เพิ่นก็เลยมาจับคืนให้
เพิ่นเลยมาจับซื้อคืน
แม่น
เฮาซื้อขายกันโลจักบาทครับนี่
60 บาท
60 บาท เฮาซื้อมาตัวจักบาทนี่
ซื้อมาก็ตัวละ 35 36 บาท ก็แล้วแต่ช่วงตลาด หรือว่าช่วงมันเพิ่นจะเฮ็ดได้บ่ได้
ตัวหนึ่ง
ลูกยากมันก็ 36 บาท
ตัวหนึ่งนี่ประมาณจักโลเฮาขายบาทนี่
เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งเฉลี่ยมันก็สิตัวผู้มันก็จะประมาณ 3 โล ประมาณ 3 หน่อยๆ ประมาณ
3 โลหน่อยๆ
ตัวเมียก็ประมาณ 2 ผ่านหน่อยๆ เฉลี่ยกันก็สิตัวละประมาณ 2 โล 5 นี่นะ
ก็สิได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเนาะ
เออ บ่หวังปานนั้นดอก
ฮะ
บ่หวังปานนั้น เอาจัก 10 เปอร์เซ็นต์ของเงินทุนเนี่ยถือว่าโอเคอะล่ะ
10 เปอร์เซ็นต์
กำไรได้ 10 เปอร์เซ็นต์นี่ถือว่า
เฮาเอาหยังเลี้ยงครับบัดนี้
อาหาร
หัวอาหารบ่
หัวอาหารอย่างเดียว
แนวอื่นบ่ได้แม่นบ่
อย่างอื่นมันก็เฮาบ่ทันมีประสบการณ์ ถือว่าเฮาลองเลี้ยงใหม่บ่ทันนี่ก็คือเอาอาหารอย่างเดียวล้วน
หัวอาหารอย่างเดียวล้วนๆเลย
แม่น
แต่ว่าหัวอาหารมันก็เป็นรุ่นไผรุ่นมัน หมูน้อย เป็ดน้อย เป็ดใหญ่
แม่น แม่น อ๋อ เปอร์เซ็นต์นี่ก็ตามอายุของเพิ่น
ครับ
เปอร์เซ็นต์โปรตีนก็ตามอายุของเพิ่น
เลี้ยงโดนแล้วบ่ครับนี่
มันได้ 3 เดือนครับ มื้อนี้วันที่ 9 3 เดือนกับ 5 มื้อ
3 เดือนกับ 5 มื้อนะครับ นี่เป็ดรุ่นที่เราเว้าละตัวละ 2-3 โลนี่ล่ะ
ปีว่ามันเป็นมือใหม่
มือใหม่
ธรรมดาเขา 65 มื้อเขาได้ขาย
มือใหม่ บ่ทันนะ มือใหม่นี่บ่ทันเก่ง
ครับ
วิทยายุทธบ่ทัน
เบิ่งกันไป
ถึงขั้นที่ 8 ที่ 9 อยู่
ว่ากันไปละเนาะ ถามว่าประมาณเบิดนี่ประมาณจักโล
ได้ ได้ ได้
ว่าไง
นะ
เบิดนี่ประมาณจักโลนี่
โอ้โห แล้วเขาก็เลี้ยงเทื่อแรก
อ๋อ เราเลี้ยงเทื่อแรกนะครับ เราลงทุน เราก็เอาท่อ PVC มาผ่า อันนี้ให้หัวอาหารมัน หัวอาหารนี่ให้มันจักจังไดครับบัดนี้ทุกมื้อ มื้อละ
อันนี้มื้อละสองคาบ เช้าแลง
โอ้ เช้าแลง เช้าแลงเราก็สิให้
อันนี้ให้มื้อละสอบ สอบครับประมาณ 10 กิโล ประมาณ 40 โลต่อคาบ
นี่คือถังให้น้ำ
ถังให้น้ำ
ถังให้น้ำ ให้เล่นก็ได้ กินก็ได้
เล่นก็ได้ เอา
ว่ากันไปเนาะ อันนี้เขาเอิ้นเป็ดหยังครับนี่
เป็ดบาร์บารี่
อ๋อ
มีเลือดผสมนำก็มี มีตัวสีดำผสมมานำ
เอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะว่ากันใหม่ ถ้ามีแนวดีๆ พี่น้องได้เบิ่งกันครับ 8,000 กว่าแม่นบ่
ครับผม
8,300 จักโล
น้ำหนักบริสุทธิ์ได้ 139 กิโล
นั่นแหละที่พี่น้องเห็น นั่นคือ 139 โล 139 กิโล ส่ำว่าเข้าสอบหนึ่งเนาะ 100 โล 139 โล ตีไปโลดเข้าสอบ นี่ โลละ 60
ได้เกือบตัวละ 2.8 ถือว่าเกณฑ์มาตรฐาน เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานนี่ ตัวผู้ตัวเมียเขาจะไล่ผลัดได้ขึ้นได้ลงใส่กัน ประมาณ 2.8 ตัวนี้ 7 เกือบ 8 เหลืออยู่ 2
ทั้งเบิดเอาไปนั่นประมาณจักโต
50 โตครับ
50 โต แต่ว่ามันมีแม่มีผู้นำ
แม่น แม่นครับ ผมก็เลยเฉลี่ย
นี่จัก ทั้งเบิดนี่หมู เอ้ย เป็ดนี่จักโตนี่
เหลือจักโตครับพ่อ ประมาณนี้ สิเอากล่องมาถือ เจ้าก็สิเอามาเบิด เกือบเบิดนั่นนะ เอามาอ้อมคอกมันจะยับง่าย
เออ มันสิเหลืออยู่เท่าไหร่ เอาไปสักจักโต
50 หมดพอขายออกไป
เราได้ 8,000 กว่าบาท แล้วลงทุนไปนั่น หัวอาหารเห็นบ่ครับ ประมาณ 100 เนี่ย 100 กระสอบ หัวอาหารเห็นบ่ หัวอาหารเราพาดไว้นั่นน่ะ คือหัวอาหารที่เลี้ยงมันนะครับ เออ 300 สอบ สอบละ 300 กว่าบาท ก็ตีไปละ 30,000 กว่าบาท นี่คือหัวอาหาร ส่วนต่างส่วนเหลือนี่แหละคือครับ ทุนแล้วก็กำไร แต่ว่าเราขายไปละ 8,000 กว่าบาท ก็เหลืออยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท นี่คือทุน ก็เบิ่งกันไปเนาะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่กำไร แต่ว่ากำไรก็อาจจะบ่หลายปานใด แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ
เจ็ดกล่อง
เออ แม่น
36.4 ตัวนี้ครับ
ไล่รายการกันเนาะ
เหลือ 4 12 บวก